สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ วันนี้ก็นี่เรามีเม็ดผัก เราจะมาทำแปลงผักกันนะคะ FC แต่ว่าผักมันมีสามชนิดเนาะ แล้วแปลงเรามันมีแบบนิดเดียวนะคะ เราก็จะทำตรงนี้
ทำเป็นสามแปลงเล็ก
ๆ ใช่ สามแปลงเล็กนะคะ
ขยายพันธุ์ก็ไอ้
ฮะ
บงก่อน เขาเรียกว่าอันปลูกเมล็ดพันธุ์ก่อน
เดี๋ยวจังขยายมันมา
แม่น
แต่ตอนนี้เราเตรียมพื้นที่ก่อน พื้นที่เราก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขุดเลยเนาะ
ทำเป็นแปลงเล็กๆ ก่อน
อือฮึ นี่นะคะ ออมสินหว่านลงไปเลย เราเอาถี่ไหม
เดี๋ยว
ประมาณนี้
ประมาณนี้
เดี๋ยวค่อยแกะไอ้นั่นฉัน
เดี๋ยวจะเอาฟาง เศษฟางมาคลุมไว้ พอแล้ว มันหลายโพด ไปทางพุ้น โอเค เอาไปหว่านฝั่งนู้นด้วย ต้องหอมอยู่อะ
นี่
ไป
นี่
ไปพุ้น ไปพุ้น
ไป ตรงไหน ตรงนี้รอบ
ๆ อ๋อ รอบตรงนี้ก็ได้ ข้างบนนี้ก็ได้
ข้างบนเนาะ อุ้ย หมดแล้วนะ
หว่านเลย หว่านใหญ่ไปเลย ว่ามันขึ้นมันยัง เขายังอัดใหญ่มองเอา ตายพอแล้ว มีบ่ก็มีเปลี่ยนเนาะ พุ้น ตัวพุ้น จะเบี้ยไปนี่ อ๋อ เขาเฮ็ดหยังออมสินมา โอเคนะครับ
โอเคหมดแล้ว หมดแล้วนะคะ
ส่วน
ผักอันนี้เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเราหา
หาที่ปลูก
ที่ปลูกก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราหาที่ปลูกก่อนเลยอีกสองอุ้ยเลือดหลายอันอยู่นะผักน่ะเดี๋ยวเราจะหาแปลงปลูกดีๆ
ครับผมตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ที่สวนชะอมหลังบ้านนะครับ ดูพุ่มเดียวพุ่มใหญ่มากเลยนะ นี่ กินทั้ง หมู่บ้านนะครับ สุดยอดจริงๆโซนนี้ มันเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ชุ่มน้ำเนาะก็เลยมี วัชพืชเยอะหน่อยนะครับ
โอ้ยดูต้นหม่อนเลย
ต้นหม่อนนี่ห้ามลงมาเลย
เขาจะเอาใบมันไปทอด
แต่เธอ
เนี่ยใบมันเอาไปทอด
กินผู้เดียวเลย
กิน
ให้กินผู้เดียวเลย
เดี๋ยวจะข้าวไป
นี่ใบม่วงๆนี่ก็ทอดแซ่บไปเขาว่านะ
โบใบนี่ทอดแซ่บ
ใบนี้ก็ทอดแซ่บ เสื้อนี่ ลองเบิ่ง
เดี๋ยวจะทอดให้กิน มา เนี่ยฝรั่งเราก็กำลังจะออกลูกแล้วนะ ฝรั่งเราก็เป็นอีกแล้วนะทุกคน
โอ้โห ฝั่งนู้นเนี่ยชาวบ้านทำไอ้สมผัก
แปลงผักแล้วเนี่ยเขาว่าจะพาตัวมาทำแปลงผักเขา
ไม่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 
จริง
ไม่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 
จริง
ไม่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 
เนี่ยก็ถางออกเดี๋ยวเขาจะพามาทำ โอเคเนาะ โอเคนะ
ไม่ใช่หรอก
จริง
ไม่ใช่หรอก
เขาจะมายืนดูแล้วก็ให้ตัวทำ เนี่ยเราก็จะได้มาดูมะนาวด้วยอะไรพวกนี้ด้วย
ดูเฉยก็ได้มะนาว โน่นนะครับโอ้เพิ่นกำลังเห็ดสวนผักอยู่คน โอ้นนะ
นี่ มาถึงแล้วมะนาว อ่ะถือ เดี๋ยวเขาจะเก็บมะนาว ถือ นี่ ป้าอันนี้มันหมักนาวติ
มันเป็นมะเกียงหรอก
เดี๋ยวเขาจะเก็บให้ดูนะ มะนาวเนี่ยอุดมสมบูรณ์มาก ตัว มะนาวมันลูกโตมากดูดิ ป้าคือใหญ่คักแท้ นี่เราจะเก็บมะนาวขึ้นไปนะคะ หมากล้นเก็บเอาได้นี่
อันนี้บอกผักกระพูนะ
แมนใบชะพู
ได้ครบเลยได้นี่ ผักกระพูก็หลายแห้ง
ไหน
ทางออกกันมาเห็นทาง ใช่เอายังก่อนนี่ มีข่าวดีอะไรอีกไหม
ไม่มี
มีดิ
อะไร
ต้นทุเรียนกำลังเป็นดอกแล้วนะ
อ๋อ ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า
เนี่ยเราก็ต้องดูแลเอานะ
ใช่
ใส่โอ้ได้หลายแล้ว
หน่วยไงเนาะ
เป็นไง
เก็บเอาบนได้
อันนี้กับผักเน่าแต่ว่ามันน่าจะแห้งแล้ว
มันสีแล้ว นี่ผักการตงเอ้ยผักการตงมัน
บ่ การตง
เออผักการตง
ก้านตรง
อันนี้ก็ผักนะ วันนี้เขารู้แล้วว่าเขาจะพาตัวไปเขาจะพาไปทำสวนผักตรงนี้
นี่โอ้ลุงใหญ่นี่บ่เอา
ใช่อุ้ย แน่บ่เห็นตัวล่ะ นี่ มีไหม
สวยมาก ดูนี่นะผักตามธรรมชาติเลยนะ
นี่อันนี้ใบชะพู เราจะเก็บใบชะพูขึ้นไปด้วย
ใช้อัน
ออม
ออม
ใบชะพูนี้จะเป็นใบชะพูที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงใต้สะพานเลย อยู่ใกล้สวนผักของแอดวิว สวยงามมากๆค่ะ แอดก็จะเก็บนะคะ ไปทำกับข้าวค่ะ แกงอ่อมนะคะ ใส่หมู อร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่นะเขาบอกว่าตาดีไล่ ตาลายเสียนี่ ลูกง่ายเลยสองหน่วย
ใช่ ใช่
สามหน่วยไปเลย
เอาบ่เห็นไหม อุ้ยมันอุ้ยลูกตุ๊กอ้ายเดี๋ยวจับได้แค่3 ลูก ปลาหน่วยใหญ่คัก สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยรับชมและคอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ